สิไปหาบักพริกข้าวปุ้นบักฮุงนะคะ สิตำส้มตำนะคะ วันนี้พวกเข้าออกตามล่าร้านเอเชียนะคะ สิลงแดงพี่น้องอยากกินส้มตำมาก ฝนตกฟ้าฮ้องพี่น้องก็มาตามหาบักฮุงบักพริกนะคะจะไปตำบักฮุงสิลงแดงสิลงแดง อยากกินแห้งจ้ะพี่น้อง บักฮุงพี่น้อง เจอมะละกอแล้ว อันนี้ show them show papaya yeah ได้บักฮุงแล้ว พ้อบักฮุงแล้วพี่น้องพ้อบักฮุง ขอยมาตามหาบักฮุงขอยมาร้านเอเชียนะวันนี้ร้านเอเชียที่ฟลอริดานะคะ อยากกินส้มตำมาก บักฮุงพี่น้อง
What's this? Bamboo?
It's bamboo, yes.
Yeah. What's this?
อันนี้เส้นนะคะพี่น้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแบรนด์นี้อร่อยมาก ปุ่น ลูกชายได้ข้าวปุ้นให้แล้ว Yeah, Daddy, hold on. โปรด ของโปรดพี่น้องได้ข้าวปุ้นและบักหุงแล้วนะคะอีวึ่งมาตามหา
Is this what is that the um farm? Next to the farm, is that what it is?
อืม
Look, Daddy.
มะเขือพี่น้อง
They they have this um right next to us. They have that plant.
บักเขือและบักถั่วพูนะคะ นี่ก็ผัก
Ngày mai mình.
ท่านใดบักพริกอยู่พี่น้อง <laughs> ค่ะลูกชายคอยเด่น This is for steam sticky rice body.
Oh.
Yes, it's for steam sticky rice.
Oh, I thought it was a hat.
No, it's not hat. ลูกเขาว่าหมวก <laughs> เห็นหวดว่าหมวก
They have live crab.
อืม อืมผักแพรวได้เนี่ยพี่น้อง อันนั้นนี่ คือบอนนี่ไหมพี่น้อง เหมือนแกงบอนเลยเหมือนบอนพร้อมแกงนะคะ มีผักกระแยงให้ด้วยนะเนี่ยนะ ผักกระแยงและผักพริกนะ อันนี้ผักหอมเปรย์พี่น้องผักหอมเปรย์เล่นหยังน้อของเขาบัดนี้พี่น้องพู้น Yeah, okay, buddy. Wow, it's Chinese. พี่น้องโคกสากโคกสากเบิ่งสิเบิ่งโคกให้จักบาท นี่เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยสิบหกดอลลาร์เองนะเนี่ยนะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้สามสิบพี่น้องสามสิบโอ้ขอยมากแฮงโคกโคกสากเด้อพี่น้องมีโคกมีสาก โอ้ มีดอิโต้ มีดอิโต้อือฮึอันนี้คืออะไร มีเส้นข้าวปุ้นเส้นอันนั้นพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นว่าซั้นพวกแผ่นน่ะแหมแผ่นห่อเมี่ยงบ่ห่อเมี่ยงน่ะแหมฝั่งนี้จะเป็นพวกปลาร้งปลาร้ากระป่งกะปินะพี่น้องนี่กะปิกะปิ อันนี้ปลาร้าในปลาร้ามีแต่ของแบบของเวียดนามอะ Yes. พี่น้องอันนี้คือบักมี่พี่น้องบักมี่บักมี่
Jack. There's jackfruit, dragon fruit,
อ่า
and durian.
Durian.
Wait, I know. This is why I know it. I know what this is. I've never ate it. Oh, that's spiky.
You tried this before?
No, it's either a jackfruit or durian that I know. Because I know what I know what a dragon fruit and jackfruit is. This might be what I'm thinking of. I know what dra- jackfruit and dragon fruit is. That might be what what I'm thinking of. Might be what that is. Oh, that, that hurts. Ooh, that's spicy. The eggs! They're massive.
ได้บักพริกมาโล หนึ่งพี่น้องถุงบักใหญ่เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็แล้วก็ได้น้ำปลานะคะ น้ำปลา ทิพรสค่ะพี่น้องทิพรสขนมจีนสองแพ็คนะคะ แล้วก็มะละกอสองลูก มะละกอสองลูกบักใหญ่เลยนะสิเฮ็ดตำบักฮุงพี่น้องค่ะ เบิ้งฝรั่งหน่อยตำบักฮุงนะคะ